สวัสดีครับสำหรับตัว AR661UG นะครับ เป็น Wiegand ตอนนี้อาการคือไม่ส่งหรือส่งข้อมูลแหละ แต่ตัว 7 AR721H นะครับ คือบิตไม่ตรงกันก็เลยทำให้ไม่สามารถที่จะสื่อสารกันได้นะครับ แต่จะเห็นว่าตัว AR321 CM ยังกระพริบอยู่นะครับ เพราะผม test บัตรไว้ ก็จะเห็นว่ามันส่งข้อมูลนะครับไปที่คอมพิวเตอร์อยู่นะครับ แต่ตัวหัวอ่านแล้วก็ตัวหัวอ่านคือ AR721H นะครับ จะรับเลขบัตรของตัว AR661UG ไม่ได้นะครับ การแก้ไขก็จะใช้โปรแกรมในการเซตตัว AR661UG นะครับไปดูโปรแกรมครับ มาที่ตัวโปรแกรมของ Soyo นะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเราเปิดหน้าต่างขึ้นมาใหม่ เสร็จแล้วกดลิงก์ เลือก COM port เสร็จแล้วกดลิงก์ จะเห็นว่าตอนนี้ตอนนี้เราเชื่อมต่ออยู่ มันจะไม่มีการ Active บัตร กดโอเค จากนั้นก็มาเทสดูว่า เลขก็จะนับไปเรื่อยๆนะครับ ตามการอ่านของตัวหัวอ่านนะครับ ของตัว Wiegand ตัวนี้ ก็ส่งสัญญาณครับ stop เสร็จแล้วมาที่ตรงเซต เราจะเซตให้เป็นตัวนี้นะครับ 66 เสร็จแล้วก็ไว้เลยนะครับ พอโอเค เสร็จแล้วทีนี้มาเทส เห็นไหมครับว่า ตัวหัวอ่าน 721H เนี่ย รับเลขบัตรจากตัว AR661 ได้แล้วนะครับ แค่นี้ครับ เสร็จเรียบร้อย ในนี้ก็จะมีแท็กนะครับ หัวข้อแท็กก็คือบอกว่าหัวอ่านเนี่ยทำงานอ่านบัตรอยู่หรือเปล่า แล้วก็อัปเกรดเฟิร์มแวร์ ก็สามารถอัพได้ในโปรแกรมนี้เลยนะครับ ตรงนี้ก็มีภาษาให้เลือกอยู่ 2 ภาษาครับ สวัสดีครับ สุดท้ายนะครับขอแนะนำ power supply นะครับในกรณีที่อ่านบัตรได้สั้นลงหรือไม่ค่อยอ่านบัตรนะครับ ก็เห็นอยู่นะครับว่าตัว AR 661UG กินกระแสอยู่ที่ 1.5 แอมป์นะครับ ให้ ใช้แหล่งจ่ายกระแสประมาณ 3 แอมป์ขึ้นไปนะครับ เพื่อป้องกันการอ่านบัตรที่สั้นแล้วก็หรือไม่อ่านบัตรเลยครับ